แต่มันก็ตอบคำถาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าการแตะอย่างง่ายนะคะทุกคนสำหรับบางคนที่งงว่าการแตะอย่างง่ายคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูค่ะทุกคน
ก็ส่งคุณรวิการลงพื้นที่นะคะ ติดตามเรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ภาพกล้องวงจรปิดร้านขายของชำที่หนึ่งค่ะบันทึกภาพตอนที่ช่างกิจเนี่ยขับกระบะตู้ทึบมาจอดที่หน้า
นี่
8โมงครึ่งช่วง
ให้ทุกคนเนี่ยทำการพิมพ์มาตรงนี้ค่ะทุกคนว่าแตะพอพิมพ์แค่แตะอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นละ
ทีนี้กล้องวงจรปิดในร้าน
นี่เดี๋ยวพอทุกคนเปิดไปสามารถเปิดได้
แล้วก็เดินไปหาของที่ตัวเอง
นี่ค่ะทุกคนนี่ครับเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ เราสามอันดับแรกนะที่เราเจอเราสามารถ
คือเช้า
ใช้เป็น skin ได้อันนี้เป็น skin ส่วนบุคคลนะ อันนี้เป็นอันเดิมนะ ก็อาจจะน่าเบื่อแบบนี้
แล้วก็เดิน
ไม่มีความสวยงามเนี่ยก็จะน่าเบื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้มันแบบมันสวยงามก็นี่อันนี้เป็นส้ม
ก็เห็นว่าช่างกิจเดินออก
ส้มก็เป็นแบบนี้นะครับ
ที่จอดอยู่หน้าร้านแล้วก็ขับออกไป
เลือกดูตามก็ทุกคนก็เลือกดูตามความชอบได้เลย
ของที่
อันนี้
เขาอยากได้
อันนี้เป็นเป็ด
ก็เลยไม่ได้ซื้อเดินเข้าไปหาแล้วไม่เจอ
นี่เป็ดเป็นแบบนี้ พอเวลา
คุณระวีการไปถามเจ้าของร้านค่ะบอกว่าช่างกิจเนี่ยเข้ามา
ไหนลองดูเวลามันเก็บดิ
เดินไปหาของด้วยตัวเอง
นี่มันจะเก็บแบบนี้ก็เท่อยู่นะทุกคน
มีน็อตไหม
แต่ส่วนตัวนะผมชอบไอ้ที่สุดละไอ้นั่นมันเท่
ทางร้านก็ตอบไปบอกว่า
นี่เท่
ถ้ามีก็ต้องเห็นน่ะถ้าไม่เห็นแปลว่ามันมีของ
อันนี้เป็นการปรับแต่งเมนูนะ เราคือเราสามารถเอาแอปเนี่ยมาไว้ตรงนี้ได้เนี่ย
แล้วเขามีถามหาแบบ
ปรับแต่งเมนูก็สมมุติว่า
เจ้าของร้าน
ลบ Facebook ไปแล้วกัน ผมไม่ค่อยได้ใช้
แต่ถ้าสมมติ
ผมก็จะเพิ่มเป็นผมก็จะเพิ่มเป็นเอาเป็น
หมดนั่นแหละ เพราะมันเป็นเชือกสำหรับเอาไว้มัดของในการขนส่งสิ่งของต่างๆ
ผมจะเอาเป็นอะไรดี
มีเชือกแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันมีเกมหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อันไหนนะนี่อันนี้ไม่นี่เลย กด นี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ พอเรากดนี่มันก็จะมีขึ้น แล้วเราถ้าเกิดว่าเรากดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ กดผมกด YouTube เห็นไหมมันก็จะพาผมเนี่ยได้เข้ามาใน YouTube เลยเลยเลยนะคะทุกคนแบบ
ตัวผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนลูกเอาตากหรือยัง
ง่ายๆมาแบบแล้วมันก็จะเข้า YouTube ให้แบบอัตโนมัติเลย
คุยกับใครปินปินแหละ
แฟนไหมมีแฟนหรือยัง สาวเหรอ
ลูกค้าอยากจะซื้อที่ความยาวเท่าไหร่
แล้วตรงนี้ก็แตะ
เจอมาจากไหนที่บอก
เปิดเมนู แตะถ้าเกิดมุติว่าเราเปิดเป็นอะไรดี เครื่องคิดเลขแล้วกัน สมมติเป็นเครื่องคิดเลข แตะ นี่ไง แตะก็เป็นเครื่องคิดเลขเลย อันนี้คือแค่แตะก็เป็นเครื่องคิดเลขนะ แต่ว่าไม่มีแล้วกัน อะ ไม่มี ไม่มี แตะสองครั้งเป็นการบันทึกหน้าจอ อ่ะ ผมจะเอาเป็นเครื่องคิดเลขให้ จะออกทำไม โอ้โห โอ้โห ทำไม
กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านของในใหม่ บันทึกภาพตอนที่ช่างกิจ
นี่ดูนะ เนี่ย แตะสองครั้ง เดี๋ยวผมจะกดหน้าจอสองครั้งนะ
ภาพเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะ
อ้าว ไม่ขึ้นนะ
ภาพที่เขามีการยื่นบัตรประชาชน อันนี้ 21 มกราคม
ออกก่อนหรือเปล่า
25 นาที ก่อนก่อเหตุ 6 วัน
เอ้า
อันนี้มาดูลาดเลา
เก่า
ไม่แน่ใจว่ามาดูลาดเลาหรือมหาพรนะ
ของมัน
What?
ทีนี้ก่อนที่ใหม่จะถูกช่างกิจ
อะไร ทำไมมันไม่ได้ ช่างมันละกัน
คันนี้มาอีกนะคะ ช่างกิจขับ
เอาเป็นว่าแตะสองครั้ง ไม่มีแล้วกันนะ โอเค แตะค้าง เออ นี่ง่าย คือผมจะลองแตะค้างดูนะ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ งงนิดนึง เอาเป็นว่าทุกคนกดเข้าตรงนี้ง่ายกว่าเนี่ย ดูนะ เงียบ เอ้ย เดี๋ยว รำคาญแน่ตรงเนี้ย แตะค้างไม่มี โอเค เวลาทุกคนแตะเข้ามา เอ้ย ทำไมมันแตะไม่ได้อะ อ้าว เพราะโทรศัพท์ผมพัง ผมจะ เดี๋ยว โอเค กลับมาละ แตะดิ อ้าว ทำไมมันแตะไม่ได้อะ อ้าว แตะ อ๋อ นี่ไง แตะเปิดเมนู อ๋อ นี่กดตรงนี้ กดเครื่องคิดเลข จบ ต้องแตะค้างแตะอะไร กดค้างแล้วเลื่อนลง อ่ะ ทำไปทำเองแล้วกัน นี่เป็นความทึบ เอาทึบเลยหรือเอาใสมากๆ เอาทึบเลยแล้วกัน ซ่อน ซ่อน เนี่ย เราจะไม่ได้ใช้งาน 3 วิ
4 ทุ่ม 17 นาที
นี่
คือ 2 นาทีหลังจากที่วนไปเห็นแล้วว่ามอเตอร์ไซค์ของใหม่อยู่ในบ้านเนี่ย
อ่ะ เป็นไง ง่ายไหมทุกคน
เพราะใหม่ต้องไปทำงานเวลานี้
สมมติ จำลอง จำลอง โอ้ย ดูยูทูบอยู่ โอ้ย อยากเล่นเกม ขี้เกียจกด มากดตรงนี้ดีกว่า เออ กดเข้าเกมไปเลย นี่เป็นไง ง่ายๆ นี่ เห็นไหมทุกคน มันง่ายจะตาย นี่ไง easy ใช่ไหม บอกแล้วว่า easy แน่นอนนะแบบนี้
มอเตอร์ไซค์ของใหม่เลี้ยวออกมานั่น มอเตอร์ไซค์ใหม่เลี้ยวออกมาแล้ว พอช่างกิจเห็นปุ๊บเห็นไหม เครื่องตามเลย เหมือนวันที่ 27 เด๊ะเลยนะคะ
อ๋อ มันมีวันก่อนนะที่
จน 4
เอาเป็น
ทุ่ม 19 นาที ใหม่เนี่ยขี่รถ
อันเนี้ยผมไม่ชอบครับทุกคน ถ้างั้นผมจะไม่เปิดละกัน ปิดไปเลย
กดกระจกลงแล้วเอาคีย์การ์ดสแกน
ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะทุกคน และสำหรับใครที่มาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ
ช่างกิจ
ไปแล้วค่ะทุกคน
ไปถึงที่อู่ของตัวเอง จอดรถริมถนน แล้วก็เปิดประตูเข้าบ้าน